ตอนนี้ก็มาอยู่ห้องแม่เพื่อนบัดอข้มาจกห้องอันเด็กแล้วก็มาอยู่ห้องแม่เพื่อนเปิดภาพมากะเพื่อนชัน,กนงกะย่างหากินอยสบายดีตอนนี้เพื่อนสกายกะกำลังกินกล้วยค่ะกินกล้วยคนไหมกินมีเมตาม,มินกินขครืงนึงแชบอยู่ได้ เพื่นอยู่สองคนเนาะเพื่อนเนาะทางว่าเตียงเพื่อนก็พุ่นละไปเบียไปงานเพื่อนหนักกะพุ่นละตอนแรงๆพุ่นละเนาะเพื่อนกะสิเข่ามานี่ดังนี่ดังงะแห้งเลยเพื่อนเลยแถมจะอยู่แบบนี้นะอยู่แบบนี้ไอ cả ăn về, cả Abbina, umas, future, cả giờ con gặp cả đang đại mạng thằng mày nằm ping bự gặp bà ping pong bài thật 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 bài

អឺអូនក៏អន់กว่าตัวແຂງทุก Ngày នៅមកនេះ

ปีแซ่บเขานี่เขาไม่แล้ววเยนี่กินแลวล่มเหมนเเนดิบตุ๋มตุ่มจืบบ่จืเจักคู่ไม่ยังไจริงน้ำชุบเออน้ำชุบ้วเขาน้ำชุบเผาคามบ่

ปลาบินไก่นี่หองตัวน้องแมแข็กคนขายางกินเน่เขาคนกินค่ะแว่ามันเเนะกินข้าแกับปลาเกูไมเจนอรนเศ่างดายกระชกิดงานเด้ มั่คือกันนะัน่งกินอปิดหมอมันบอกดวว่าอย่ากินข้าวกรงก็ไปลายเอักับสรอาหารบ่สารอาหารจ้ะสารอาหารือว่านำนำรน้คือว่ากินทั่วไปเดี๋ยวไปลองเห นอกซ้ำแล้วกบว่าอืมกับม <Far> ันอยู่ในถุงยางไงเด้มาแต่เพื่อนพี่เท้เลยนี่บอกเงินเช้านนิบ่เอาม่ๆเอาเรียบเทาเรียบเอาได้เนาะเอาามาๆกับปองมาไหว้พ่อหมอเอาเรื่องแล้ว tóc quý nên cũng không chịu tóc Mùi dòng Phải bụng nó là น้องเจ้ากินได้กิน้องยังมมยังอ่ใครก็จดัเนาะเจ้ามานก็จืดแันนี้ไปกิน้เนีกินแทนทุกเรื่องนะต้เันให้เจ้ากิน จะได้วันไหนจากินสกีแน่นฮ่าอันนี้เราะก,กินตอนนี้ข้่วอันนี้ขวดของเปรี้ยวค่ะตะลุงวยเตียวแต่ว่าต้องควบนี่นะนขา้าวขนะ้อ

จ้หมใส่ค่ะนวดเหนาะหมอเนนวดนมจอนวดลงลงเนวด ไอ้ก็คือนวดอะไปสินั่นไมนอนนี่คเนีว่นวดขึ้นมาทนทองนแต่ว่านวดเป็นก้อนหอยนะคนนะตรงตแมนที่เล็กอมสิมสินวดแปว่านะนกเมือนทำถานมันงีิตักโกยแด้ว่ะท้องขึ้นแนี้องบวก็ยังโมอยัดี้แล้วไม่นองยังเบนกันัน ตกี้คนว่าคนละให้คนบอกเจ้าอันหาคนคนแล้วแต่เาว่าจังานเลยมันอยู่คนละตึกเอกันเนาะไก่อันเติบไดยเนาะก็คือลงมาดอกบันไดไมเป็นาเนาะดิกบบุคเคยลงยม่น่าิกโรงแรมั้งใจแล้วว่าโรงแรเนะมาตายก็คือสีคือเห็นคืตีไวหนามนะ panin ko panin Pani. ta Pani. tatin Pani. พ่อรีเซ mm ็ตอยู่กับสองคนในบ้า่น้องเอฟซีคอถามมาว่าน้องสาธิตอยู่กับใครเออเห็นคอยอยู่พี่นะฮะน้องสาธิตอยู่กับหน้าสายเพิ่นให้น้องสายเดาบ้าเนาะให้ดาบ้าไม่อยู่นะเห็นน้องเดาบ้าคือน้องชาวิพาน้องสายชาตบพีน้องสาย เป็นไง้วเิ็นไ้ยุ่งเหรอนะแม่เิ่นส่อดอกเิ่นิสอแม่แล้วเป็นสบายเปอกแล้วเฮเข้ากันเละอืมี่ติดแม่ถามว่มือไดนทไดออกยังาหูหูเนาะทางเบิ่งหูผางเบอรกันทังน้องทั้งน้องเจนนี่แต่แม่เป็นออกได้อยู่งกว่าทังลูกถาม่าแข็งแรงบอก็แข็งแรงดีเนาะเพราะว่นอบเง้ยชแบบว่า อยากให้เพิ่นนั้นยังนุ่มก็เริ่มกินแล้วล่ะพ่อแม่น้องก็เริ่มนุ่มแลเก่งแล้วแม่นก็เริ่มแล้ว่าอ่ลแต่ว่าทางบงสอาร้พ่น้องเบิ่งคืองเนาะทางเงมื้ออื่นเนาะมื้อมื้ออมาสิเป็นจังได๋เพิ่นได้กลับบ่หรือบ่ได้กลับอนี้เพิ่นขาเนาะเพิ่นขมามาตรวจถ้าใหญ่บ่เข้าก็คือว่าเพิ่นเนาะอืมแต่ได้ใส่ พอตั้งเดีวยววันพอเมื่อวันวันนี้แหละที่ใจก็ไม่ใจใจเลยเอาแล้วเนาะทีในทางกตี้หัวแดงขาดว่าน้องเพิ่นทิวนันไฮแล้วบอกว่ามันกับไม่ได้หายเราะเลยน้องเป็่เนี่ยยิมงห้่ต้องรอจองซองซ้มเดือนกบบเม่นเกียงหรือว่ารอหาเดือนจะไปเป็นขึ้นกับกำนองเดีวเลยตรงนี้นอนเพื่อมันจะเป็นแบบนี้เป็นแบบเดียวกันทั้งพ่อแม่กับพ่อมีใครเป็นแนะ ลูกเบนสองคนลูกเวนเ่าตอนแรกคงคิดอุ้งไผ่ป่าคนที่ชองนี่คือสิวเป็นก็มองบิ้วแบบว่าคิวพันเป็นคือออกมาคือสิเกี่ยงเนียนว่ามันยากมากกับกินปกติสมบูรณ์ดีนะบริขารสารอาหารแต่ว่าเนี้ยที่เาอยากเมาก็ได้กินนะแต่ว่าคือออกมากเราพอเราคิดว่าสิคือกัดจะพเดียวกันด้วยมาใส่เงินเปลี่ยนบล็อกทำมีบูสีชามแล้วก็ จากอันวินจีก็เป็น <goof> อ <ball> ันเบนบ็อกเบนบ็อกเลยลองเปลี่ยนบ็อกไหมวะเก๊่ิกิมีเพาเเฮนบ็อกม่ได้ให่ไหมเ็นบ็อกเปลี่ยนใหมมดูใช้สิบกอบ็อกเป็นก้อนๆไมว่าเพลงนั่งแบบว่าในในเพลงแบบในมุดดุท่มกาเป็นไเนาะแบบว่ายังมุดดุมา ติดเชื้อติดแยงท่บ่อติดเ้อไหนแล้วเนะนัแหแต่พาติดเชื่อติดยยงงอคือต้องบอกเนาะมันคือไครเนาะแม่มันเดคือใครบอนตอนแม่กกอดอกมาแล้วมันจะแข็งแห็งไปแข็งก่อก่อไปวันนี้อาจจะจะเป็นร่องร่องเพาะนไกินน่มกินข็าไวแล้วมันกัดตึงตึงขึ้นะแต่กับพิวที่มันแตกมันยังที่มันเป็นบ่อกเป็นยังงกัน พิคนห้องวันเป็นชุก,กิ้นึ่เลยแม่ประมาณนั้นกกแต่ว่ามันชก,กี้อย่างแ่เลยแม่เราอยู่ไปอยู่ไปนะม่ันบริวารเปิดตลอดเดี๋ยวกกม,ยวมทังแมคนอยู่ยกันเนะชวงแมป็นวย่างว่าอย่างนั้นไ เทวดานะคนคนบุญบ er. ่คนบุญมาเกิดแต่เพิ่นก็เลยว่าถือศักดิ์ชินนั่นมานําในตรงโตเพิ่นนะถือศักดิ์นั้นศักดิําแบ่ก็ตอนมาไปร้องคือัดมาหลายพวกคนนี้น่ะสิเป็นูผู้เอ้เอ่ผู้เอกๆได้ๆน้อบอกเป็นอีาแนวไปได้ด ทางแม่ก็คือบอกว่าไม่เป็นปไรก็คือแคมชีวะโทรหาน้องวิวไปวันนี้เนอเดี๋ยวมันจะคิดว่าถิ่นเพิ่นม่นโทรมีตู้ใบโทรตู้ไม่โทรไม่โอรเนาะตู้วันเราถ้าโทรเพิ่นให้ให้ยังมากเหมือนกัใครย่งมากเราแับนี้เราเป็ตู้เราเป็นสีเอาลำบากการโทรอะโทรได้อยู่แบบยูเอาไม่ได้สมข่าวหาหน้าคือดิ้มันต้องมีเป็นกันไปไ้บ่ทแคมชีทางเบิรงนมาหน้พอเพื่นสะเอามากบ่ เมื่อหดคำเราจะมานอานทำยังไงครับจาไได้ดน,ดน,นอนเล่นนังอย่าง็อย่างมากเลยบริษัทมอกก็ดีว่าให้เพิ่นอนเล่นเนาะแต่ว่ามือนั้นะมือพอเพิ่มมือเอาเพ,พ,พ,าพ,าพานนิ่นผ่าผ่ามันออกเลยอย่างมากนะเอวขาคนณรถเรียบร้อยอะป้าจิ้เอาเสื้อผ่า,นา,นา,ายงนันคักแน่ละือเัาคลิปปาพิ์เดิมไปไม่น้อยเนาะ่องไม่น,อนอ้อยมพินนะ มีมีเขนนี้ปากครับสาแมกเลยมีรถุดนังใช้ย่าหันได้หลุดตรถหลดวยทีกช่มนต้งเลยนาะข้อปวดบอว่าในท่านงาเงนสอนว่ะเป็นขินโทรศัพท์ทแม่เพื่อนในเครื่องนึแล้วเคือตั้อยเป็นผู้แม่กอนโทรศัพท์บ่าเลยเว้น กอดมือับบางมือเทาไให้แเลใหาไหกิดเหรอพอทิดอแม่มีตู้แล้วหมทั่เมื่อถ้าบรอหารแด้วไปกะายินชีวายานยันน้องหิวเชียตอนโบกแฟนคนละบ้ยนะการการไปวัดกุก่นเห็นนะช่าะเพื่อนห่วบรารพ่อแม่เพื่อนร่วมคอได้ท่ายทลาไม่จะมาไม่ตู้ไม่จะทั่วไม่จัแยา มือมือตอนเช้ามือแรกอ่ะถึงแมเป็นพ่อกับแม่กะถามมาเมมแม่ไปไปใช้มไปถ้านอนๆถ้าแกาเลยคือจบี 1941, women, ๋ยวมึงได้ให้ไม่ถามไได้นอกเก็นผเว็นเวลาโทรมาแม่ให้บบนี้ดูให้ทุก็นหัวเวนกับวิวเอาไปกินปลาปิ่งเองกินทไนเแล้เรากินเอะ มวันมากินฮัเอาเตียงใหาบ้างกินฮันั่นเป็นเบิ้งเบิ้งนคลิปแรกเลยเปล่าเบื้งคลิปวัเป็นไถ่อะไก่วัวผัเมื่อไ่ก็ยังขิ่เดี่ยวมนหกเน้อแน่องลําไก่ก็เนจากน้องเอื้ยน่องเอื้อยนะคะ งาจังดึกแกดึกคางพอนีองผีห้องมาน่อยแมม่บอกว่าลองหน้อยบ่าเมยมา้องน่อยมาน้อยจะเทียงกันอย่งเี้เดิเอื้ออยู่าง้ห้องแม่จะได้จุ๊บน่องผีเงี้ยลองมาน่อยแบบนีรอห้องเนยใคตีก็่ยางเนี่ย้องมู

เขาบอกเต็นชี่เหมือนเดียูเลยเมียไปให้ได้ือเขาบอกเพ่นว่าตานันาเกาใช่กากือปกันิือปอกกันเปกปก ห้องนี่ก็สิใหญ่แน่พ่อแม่พี่น้องเด้เนาะแม่เพิ่มเพิ่มนีเอ่อเ็บบเาาสอประมาณเกือบเนะหองหองาอ่านดีพน้องเนะะประมาณนี้หองงาหองเพ่นกาา ໃນກ່ອງຫ້ອງທີ່ເຮົາຢູ່ມື້ແລງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີ້ເຈົ້າເຫຍັງຄົນກາຊັ້ນຊັ້ນອັນນີ້ລອງກໍມີຊ່ອງຕແນ พอนี่พี่น้องกูทางงานทางงานเพื่อนกันทุกที่ประมาณนี้เข้ามาในห้องก็จะประมาณนี้ไปโอเคสะพนีพี่น้องเลยกะมีแต่ซ้ำนี่แหละเนาะพวกแหละจังมือใด น้องกแข็งแรงดีอยู่พ่อแม่พี่น้องก็ฟังอาการไปแม่รอให้มอมาตรวจอากาาบผนว่าเออโอเคกลับบ้านได้กะคือกลับบ้านพ่อแม่พี่น้องเลยมันตอบได้เนาะเาสิกลับเมื่อไดกะต้องแม่นี่กลับได้อยู่แต่ว่าหาลุกพ่อแม่พี่น้องเลยพอถ้าเปียงค้งพิมพเพิ่นะได้ว่าจะ่อยขเมื่อหาเอาข่เมื่อเนี่ยมูด้วยค่ะชิยูใช้ติแม่ชไปอยูใช้ต้องชิบยูคมกกชยูคมกกไม่กุตอกไป อันนี้ก็ได้มาซ้ําว่ากันทางแม่ก็นอนพักผ่อนสักหยังได้เออเข้าโบมาดิบมาหยังนั่งนะอือตะวันเนาป็นนั่งมว่าเฮาพันเฮาก็ยังได้มานั่งพักผ่อนแต่อันนั้นไปประาชนอยู่ตามมมมตอกได้ซว่าาบงาใหญ่ามน่เียใจเอาหอใหญ่ดีกว่าแล้วก็ใหู้มานอนมาดินํานะอือหอน้จะน้อยโอเคบ่น้องคลิปนี้ะทอกสิจบคลิปไปแล้วเนาะ คิดนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามมีสะท่องขึ้นเก่าไปแล้วสบายดีบัสกูทุกคน เริ่มกินนมแล้วเนาะพี่น้องเริ่มกินนมหลายเติบแล้วเนาะกแข็งแรงดีพนี่น้องก็บอ่อนาเป็นห่วงปัญดาเนาะแต่ยังบ่หัวะก็ใช้ออกมาได้